เยอะ พี่น้อง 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 มึง มึง มึง
พวกละ
มึง เห็ดคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย มาหม่องเดิมนี่ละ มันสิขึ้นอีกบ่ เห็นอีกแล้ว เห็ดหัวไม้ขีด อ๋อ มันนะ เป็นฝาแฝดกัน มึงดูไผเอามาถิ่มเนี่ย นะ คนเก็บแล้วมาถิ่ม มึงก็ไปสั่งแท้ เก็บแล้วมาถิ่ม มึงเงิดหลาย แม่เอ้ย เพี้ย เฒ่าไปไปนะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย สิเฒ่าแล้ว
Oh my God.
นี่ ตัดมึง
ขาดี
นี่ โอ้ย ได้
อ่อนเนาะ แซ่บสิตาย มือบอนอีหลีน่ะ โอ้ สงสัยเฮ็ดมื้อวานแล้ววะนี่ บ่ว่าลูกนะ คุณนะคะ
เห็ดหัวไม้ขีดพี่น้อง นี่น้อยอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ งามนี่น้อย เอ้ย เอาบ่นะ
รัดแซ่บเพื่อน นี่ เพิ่งเกาลัด
นี่เห็ดอันนั้น แคนตาแลน ถาดแคนตาแลนเลย
นี่ดิ มันยังบ่เป็น
บ่เป็นพืช นี่
เออ ว้าว
มันเป็น
มันแยะแยะเนาะ งามหลายพี่น้องมึงดู แต่ยุงหลายโพด นี่ได้อีกดอกหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะ เห็ดเผิ้งขาลาย
เห็ดขมๆ นี่นี่
โอ้ เห็ดหยังเนี่ยพี่น้องเอ้ย นี่เด้ นี่ไง นี่ไง เห็ด อู้ พี่น้องเอ้ย เห็ดหยังนะ เห็ดมันปู
แคนตาแลน
แคนตาแลนมันปู โอ้ย นี่นะ
มันถืกฝนหลาย
นั่นเลย นี่หม่องเก่าเฮาอยู่หม่องนี้ มาแม่มา นี่ เกิดได้แล้ว นี่พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้อง นี่
ยุงกัดนะคะ
ยุงหลาย เอานั่นไกลแหละพี่น้องเอ้ย สะอาดสุดแล้ว โอ้นะเอ้ย
มันฉี่คนแล้วนะ
เฮ้ย ก็ นี่ เอาเนี่ยไหม เห็ดอะไร เห็ดเน่าแม่เอ้ย พี่น้อง จัดไป โอ้ย คุณนะ คุณนะ โอ้ย นี่เห็ดเผิ้งพี่น้องเอ้ย เฮ้ย ขอบคุณหลายๆ ครับ นี่เห็ดเผิ้งหวาน ออเตาะของคุณชายน้อย นี่เห็ดผึ้งเกาลัดพี่น้อง โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
Vad är samma?
ย่า เห็ดผึ้งเกาลัดเหรอ เออ ใช่ นี่แหละ เห็ดผึ้งเกาลัดพี่น้อง ผึ้งขมบ่เนี่ย แม่นบ่ แม่นเห็ดผึ้งขมแล้วพี่น้องเอ้ย แม่นอีหลีแล้วนะ มึงสูงอะ เห็ดผึ้งขมนะนะ เห็นเนาะ
ไม่เอา อันนี้ไม่เอา
เปียง
กินบ่แซ่บ
เห็ดผึ้ง
บ่ค่อยมักปานใด อุ้ย โทษ
เนี่ย บ่เด้อ
บ่ บ่ ไม่เอาลูก ไม่เอา มันไม่ใช่เห็ดผึ้งเกาลัด
เห็ดผึ้งขมเต้
Och det lämnat.
ใช่เหรอ โอ้ เห็ดแคนตาแลน
อันเดียว
ดอกเดียว
ได้เยอะอยู่นะ นี่เด้
Jag klarar.
เห็ดปวกพี่น้อง
กินได้เนี่ย แซ่บ
นี่ไง เห็ดผึ้งขาลาย เห็นแต่ไกลพี่น้อง นี่เห็ดผึ้งขาลาย ให้แม่ไป เอาไปให้เหรอ เอาไปให้แม่ แม่ตรงนู้น
แม่ Det bara jag som får jag.
ไป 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 เห็ดผึ้งเน่าแล้ว
เน่าแล้วเหรอ
เน่าแล้ว เน่าแล้วพี่น้องเอ้ย เห็ดขาเหลือง ทัดคันตาแลน ทัดคันตาแลน มากลุ่มน้อยไง แม่มา มาเอากลุ่มน้อยเลยแม่อะ นี่พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ กลุ่มน้อย เออ เดี๋ยวเห็ดผึ้งขาลายเจสัน นี่ จัดการตัดเลย
Han är här där. Han är här där.
เสีย โอ้ มันหนุ่ม ซุ่มคักซุ่มแน่
Det är สวย
สวยอยู่ สวยอยู่
สวยทุกสวย
Ja, bra. Ja.
เด้อจ้ะเด้อ
ถูกต้องเจสัน เก่งมาก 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 มันเอ้ย บักหลาน้อยหาเห็นได้ งามหลายงาม
Ja, mamma, jag hittar kantarellen.
นี่ไง ใช่ ใช่ จัดการพี่น้อง
ระวังลูก ระวัง ระวังด้วย
โอ้ย เห็ดแต่ขาเหลือง โอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ย ขายาวแท้พี่น้องเอ้ย มึงดู มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้อง โอ้ยเอ้ย ใช่ ใช่ แม่นแล้ว เจสัน แม่นแล้ว นี่ ไปตัดน้ำฝูกมันทีเดียวพี่น้อง
เอาไปวางให้หันลูก
นี่ไปวางมันทีเดียวเนี่ย คุณเอ้ย เพื่อนนะ ตัดเอา ตัดเอา
ระวังมือด้วย
นี่ไง
ยาย ยาย
ใช่ ถูกต้อง เดี๋ยวเอานี่ก่อนพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเห็นบ่เนี่ย เฮ้ย งามหลายพี่น้องเอ้ย
เอ้ย
จัดไปพี่น้อง
เอาซ้ำนั่น
โอ้ ตัดขาแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ทำการตัดขา
ตัดขาเด้อบัดนี้
นี่ โอ้ย ได้หลายอยู่ เห็ดแตขาเหลืองเฮามาได้หลายแท้บัดเนี่ยนะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ได้เห็ด
คืออยากเห็นแต่ดำแท้
เออ อ๋อ ทัก ทัก เยี่ย เล็กตัวนี้ฮะ เห็ดแต่ดำเฮาบ่เคยเห็นจักเทื่อ
เคยเห็น
พี่น้องเอ้ย กำลังน้อยๆอยู่พี่น้องเอ้ย เห็ดเผิ้งขม หนึ่ง สอง สาม แต่เฮาบ่เอาเด้อพี่น้อง นี่เห็ดแต่ขาเหลือง สวยๆงามๆพี่น้องเอ้ย มึงดู สวยงามมากเลย อีกเดียวพี่น้องเอ้ย แต่ขาเหลือง ดอกใหญ่ บานเพอเวอร์แล้ว นี่ ไปเอาไปให้แม่เร็ว ระวังด้วย ระวังอย่าให้มันตกนะ ไป ไป ไปให้แม่ นี่ไง นี่ไง นี่ไง
นี่ไง อ่ะ
นี่ไง
Banana. Banana. Banana.
หลายเลยแหละแม่เอ้ย จะว่าเห็ดป่านี่เฮาเคยมาเก็บอยู่เด้ 2 ปีก่อนนี่มั้งเนี่ย มาเก็บตรงเนี่ย หรือว่าปีที่แล้วแหละ นี่ นี่
ขอบด้วยแว่นตลก
Banana. Banana.
โอเค ขอบ เป็นจุ่มได้ด้วยนี่
เป็นจุ่ม เป็นจุ่มอยู่นี่พี่น้อง
โอ้ย พุ่นน่ะ
ครับพี่น้องเอ้ย เฮาไปมุงอยู่หม่องพุ่มนั่นบ่
หม่องใดลูก
พุ่มที่เฮาเคยเอาน่ะ
อ่าฮะ ไปเบิ่งจ้ะ
พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย เอาไปมาเต็มตะกร้าแล้วพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ มึงดู เอาไป
มา แดง
นี่ไงเห็ดปวก
เห็ดผึ้งเกาลัด นี่ กรุบกรุบกรุบ
เห็ดปวกมาก็ได้ด้วย
พี่น้องเอ้ย
อ่ะ นี่ไง
โอ้ย สวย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  ยุงเยอะ
ตัดขาก่อน
พี่น้อง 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 มึง มึง มึง
พวกละ
มึงเอ้ย พี่น้องเอ้ย ม่วน โอ้ย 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 เออ เก็บม่วนๆละพี่น้องเอ้ย ได้เก็บม่วนละพี่น้อง พุ่นนะพี่น้องเอ้ย
เต้นตัว
ระวังเด้อพี่น้อง เจสันเอ้ย เอ้ย พี่น้องเอ้ย พุ่นนะ ไปชิกติกเจสัน ฮะ เออ ขอบคุณหลาย
หมู่พวกมานำเฮาก็ซ้ำมาเสี่ยง
เสี่ยงดวงว่ามันสิได้บ่ได้
มาเสี่ยงดวง เพิ่นว่า คือว่าเอิ้นนำแน่ เอิ้นมานำแน่ เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิมีบ่มีบ่ล่ะ
เออ
ก็มาเสี่ยงคือกันบ่ เฮาก็เลยบ่ฮู้ ถ้าฮู้ว่ามีก็สิเอิ้นมากันหลายๆคน
ขอบคุณครับ
เฮาก็มาเสี่ยงคือกัน
พุ้นนะพี่น้องเอ้ย เห็ดแต่ขาเหลือง trattkantarell
Oh my God, that!
โอ้ อันนั้นเห็ด อันนั้นเห็ด อันนั้นไม่เอาเจสัน มันเป็นเห็ดไอเห็ดผึ้งขม ไม่เอา เป็นนั่นแหละ พุ้นนะ เฮ้ย ตัดม่วนคักม่วนแน่
จนชิ้นพุ่นแหละ
Måste klippa alla kantareller.
โอ้ย งามงามงาม
Ja, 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 ja.
เออ เออ เอาเลย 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 พุ้นนะพี่น้อง โอ้ย งาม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  พุ้น เฮ้ย
รู้วันที่เกิดยามใด
โอ้ย พุ้นนะ พุ้นนะ
มาพ้อก็เจอ
น้องเอ้ย มึงดู <laughs> มีแต่เห็ดแต่ขาเหลืองนะพี่น้องเอ้ย มึงดู โอ้ย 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 พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ สิท่วมแล้ว คลิปนี้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้อง มึงดู โอ้ย เต็มคักเต็มเนาะ เฮ้ย